สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์คลิปนี้มาที่แอปนี้กันหน่อยนะคะสำหรับโนเวลา เป็นแอปอ่านนิยายและก็สะสมเงินแลกของรางวัล การแลกเงินหรือการถอนเงินของโนเวลาถอนเข้า True Money Wallet ตอนนี้รู้สึกว่าการถอนเงินเริ่มต้น 10 บาทก็ยังมีอยู่นะ คนที่ อยากหาเงินอีกทางหนึ่งอันนี้ก็เป็นตัวที่แนะนำนะคะ การสมัครของเขาไม่ยุ่งยากยังไงก็ลองทำการกดสมัครดู การอ่านนิยายก็จะอยู่ประมาณนี้ เราอยากอ่านอะไรเราก็กดอ่านเข้าไป ส่วนใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะคะ ให้เรามาตรงที่เขาเขียนว่าคำเชิญ ในหน้านี้เราสามารถกดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ คนที่สมัครต่อจากลิงก์ของเรา อันนี้ไม่ต้องใส่รหัสคำเชิญนะ เดี๋ยวระบบจะผูกให้เองอัตโนมัติ ส่วนใครที่อยากจะรับคะแนนเพิ่มเติมก็สามารถรับตรงนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการล็อกอินประจำวัน ยิ่งเราเช็คอินล็อกอินติดต่อกันมากเท่าไหร่เราก็จะได้รับคะแนนเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวขอรับตรงนี้แป๊บหนึ่ง นี่ประมาณนี้ หรือแม้แต่การกดดูวิดีโอหลายชั่วโมง อันนี้เราก็ได้รับคะแนนเหมือนกัน ส่วนการถอนเงิน ในการถอนเงินของแอปนี้นะคะ ให้เรามาตรงรูปคนที่เขาเขียนว่าของฉัน เสร็จแล้วให้เรามาตรงคำว่าไถ่ถอนตรงนี้ อันนี้คือในหน้าการถอนเงินนะคะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้การถอนเงินของแอปนี้ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ 10 บาท แล้วก็ 100 บาท 200 บาท สูงสุดในการถอนก็จะอยู่ที่ 400 การถอนของเขาจะถอนเข้า True Money Wallet ก็ได้ หรือจะถอนเข้า PayPal ก็ได้ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้การถอนเข้า PayPal มันเสียค่าธรรมเนียมไหม แต่ว่าถ้าเราจะถอนเข้า True Money Wallet ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ ในการถอนเงินของแอปไม่ยากเลย เพียงแค่เรากดจำนวนที่เราอยากจะถอน เราอยากถอนยอดเท่าไหร่เราก็กดเข้าไป เสร็จแล้วก็รอให้ คำว่าเห็นด้วยให้มันขึ้นสีเขียวแบบนี้ เราก็กดที่เห็นด้วยได้เลย พอเรากดที่เห็นด้วยเสร็จในหน้านี้จะเป็นหน้าการใส่ข้อมูลของเรา ไม่ว่าจะเป็น ชื่อนามสกุลเบอร์ True Money Wallet ทั้ง2ช่องอันนี้ต้องเหมือนกัน ใส่ชื่อจริงนามสกุลจริง ภาษาไทยก็ได้ แล้วก็เบอร์ wallet เบอร์ wallet เสร็จแล้วกดที่คำว่าส่งตรงนี้ได้เลยนะคะ กดที่คำว่าส่งได้เลย เขาจะขึ้นว่าส่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปตรวจสอบการแลกของรางวัลกันนะว่ามันขึ้นยังไง อันนี้คือในหน้าบันทึกการแลกของรางวัล สถานะคือกำลังดำเนินการ ส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นประวัติที่นุชแลกมาทั้งหมดนะคะ มันก็จะมี 100 บาท 200 บาทบ้าง ล่าสุดที่แลกไปก็วันที่ 18 พฤศจิกายน อันเนี้ยแลกไปอยู่ที่ 100 บาท การลองเงินของ โนเวล่ารอไม่นานนะคะ การรอของเขาจะอยู่ประมาณ 1-7 วันทำการ แต่โดยรวมแล้วก็ 3-4 วันก็ได้เงินแล้ว อันนี้ฟรีนะคะ ไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว แล้วก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วย ใครยังไม่มีแล้วอยากสมัครก็สามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ใครชอบแอปที่ได้เงินแบบฟรีๆก็ฝากกดติดตามช่องไว้เลยละกันนะคะ กดติดตามไว้นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้มาถอนเงินโนเวล่าแล้วก็มาแนะนำโนเวล่าก็หมดแล้ว ถ้ายังไงเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ